ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้ากันที่กระทุ่มแบนนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับ ที่เคยทำกับเราไปหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับ ลูกค้าคนนี้แต่ก่อนเนี่ยใช้เครื่องเสียงนะครับของพวกจีนตามแบรนด์ท้องตลาดทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นลูกค้าคนนี้ได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องเสียงที่นำเข้าจากต่างประเทศมา แล้วเกิดอาการก็เรียกว่าติดใจครับ ยิ่งทำยิ่งดี ยิ่งทำยิ่งดี วันนี้ลูกค้าต้องการ ทำมอนิเตอร์เสียงดีๆนะครับ เลยหา อี คิว สักตัวหนึ่งผมแนะนำว่าใช้ อี คิว ของ Roland ดีกว่า หนึ่ง ได้ญี่ปุ่นแท้ สอง เสียงดีมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเซตกันที่หน้างาน เพราะลูกค้าบอกว่าให้เราไปเซตที่กระทุ่มแบนให้ที เดี๋ยวออกค่าใช้จ่ายให้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเครื่องมือไปวัดนะครับ หน้างานว่าจะทำยังไงนะครับ ใช้มอนิเตอร์แล้วให้มันไม่หอน แล้วเสียงดีนะครับ เดี๋ยวก็ไปตามกันต่อได้เลยครับ กับผมหนึ่งซาวโปรมิวสิกที่กระทุ่มแบนครับ วันนี้ก็มากระทุ่มแบนเดี๋ยวผมจะสอนต่อไอ้มอนิเตอร์นะครับ กับเครื่องเสียงชุดนี้ ชุดนี้พี่เขามาเอาไปหลายอย่างแล้ว ตั้งแต่มิกเซอร์ cross ดิจิตอลเอฟเฟกต์ร้องคาราโอเกะแปดลายนะครับ ลูกค้าไปชุบแล้ว ตอนนี้พอมาต่อมอนิเตอร์เพิ่มเนี่ยวิธีการต่อสำหรับ mix อ่า Soundcraft ตัวนี้นะครับ Folio เอส เอ็กซ์ ยี่สิบ เราใช้ตรงนี้ได้เลย มันจะเขียนว่ามอนิเตอร์นะครับ ตอนนี้พอมอนิเตอร์นี้ควบคุมด้วยอะไร ควบคุมด้วย phone นะครับ เป็นที่เดียวกัน อ่ะ อันนี้คือมอนิเตอร์นะ อันนู้นคือชุดใหญ่นะนะฟังนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเร่งให้ดู อันนี้มอนิเตอร์ เนี่ยพอเราเร่งปุ๊บ มันจะออกตรงนี้ เดี๋ยวเราไปคัดเรื่องเสียงมอนิเตอร์กันก่อน นะครับ เพราะว่าถ้าร้องมอนิเตอร์เงี้ยบางทีมันจะหอน เดี๋ยวเราไป คัดที่ตัวนี้ใหม่ อันนี้คือเราปรับก่อน เดี๋ยวเราไปคัดนะครับ แป๊บหนึ่ง เนี่ยพี่เขาก็ซื้อตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อ่ะซื้อแทบจะหมดแล้ว
ทั้งหมดแล้วนะ power
โอ้ บอกแล้วตอนแรกๆเล่นของจีนนะ มันไม่ได้เรื่องเนี่ยเป็นไง คาราโอเกะก็แปดลาย นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกราฟแล้วก็หาว่ามันหอนตรงไหน แล้วก็จัดการต่อนะครับ โอเค ฮัลโหลทดสอบปุ๊บ ทีนี้มันจะหอนตรง ตรงนี้ใช่ไหม ทดสอบ อ่ะ เริ่มหอนแล้ว ปุ๊บ เช็ค ทดสอบ ปิดเอฟเฟกต์ก่อน เช็ค ทดสอบ ยังยังไม่หอน เช็ค ทดสอบ อ่ะ มาแล้วปุ๊บ อ่ะ ได้ค่าแล้ว ได้ค่าปั๊บก็จัดตรงนี้เลย ป๊าบ เข้ามา อ่ะ ลองดูอีก อ่ะ ดูที่จะหอนไหม เช็ค ทดสอบ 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 เช็ค one two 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 อ่าตรงนี้ปุ๊บอ่าหาเจอแล้วก็เอาอีกทีหนึ่งป้าบออกมา เรียบร้อยอ่ามึงหอนไปจะได้รู้ตรงไหน เช็คทดสอบอ่าตรงนี้ ตรงนี้มาเช็คทดสอบชึ้ง สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะอยากจะหอนอีกไหมเร่งขึ้นไปอีก ตรงไหนเนี่ยทีนี้อ่ะเช็ค one two two อ่ะอยู่ใกล้ตู้หน่อย ยังไม่หอนเลยเช็คเช็คทดสอบอ่ะใกล้ตู้แล้ว เช็คเช็คเช็คอ่ะตรงไหนอีก เช็ค อ่ะเราก็จัดการปึ๊บลงมาชึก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  อ่ะ ไม่ใกล้ตู้อีกนี่จะจะจะติดเนี่ยตู้อยู่เนี่ย เช็ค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 อ่ะตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีกดูดิ ตรงนี้ อ่ะลงมาเช็ค เราเราเราทดสอบทดสอบทดสอบ ชึกตรงไหนอีกอ่ะปกติยืนร้องแค่นี้ใช่ไหม
ก็
ไม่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 ใกล้ขนาดนี้
ก็ประมาณนี้ฮะ
ประมาณนี้อ่ะหอนไหมดูดิ ทดสอบทดสอบทดสอบเอาพี่ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป อ่ะเช็ค one two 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 สวัสดีครับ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  ทดสอบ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  ยืนใกล้ขนาดนี้ไหมไม่ถึง
ก็ประมาณเนี้ยครับ
ก็ประมาณนี้โอ้มันใกล้นะเนี่ย เช็คเช็คทดสอบโอเคไม่หอนตอนนี้ไม่หอนแต่มันอู้ เราก็ทดสอบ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 ดูดิ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใครไม่บ้าใกล้ขนาดนี้หรอมั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าพี่ลองเล่นดูสิอ่าเดี๋ยวจะได้บอกว่ามันเป็นยังไง
ในโปรแกรมนี้ใช่ไหม
โปรแกรมนี้เลย แล้วก็
ฮ่า ฮ่า เฮ้ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็มหญ้า ท่านกบร้องอบอบ อยู่ข้างนาเสียงเกียดน้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรและนกเขาคืนดอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำกระโดง เอาใจและร่างออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรักปลุกสู่ใจให้ตื่นฟื้นโอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ อ่อนหวาน เอาความฝันไป ตองเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลาก็ให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่างอรุณรุ่งรางมาเยือนฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนก็ให้มาเยือนอยู่ในนิทรา มาเยือนเธอในนิทรา ใจจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายใช่เจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงลองควรหาไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ใจจ๋าขอเพียงห่างตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่ รักใคร จะไหนจึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแต่บ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชกบนกระดาษ
ทีนี้เราก็ไอ้มอนิเตอร์เราก็ฟังเอาแค่พอดี ว่าเออมันมันดังฟังรู้เรื่องอะว่าเราร้องว่าอะไร ไม่เร่งมากจนเกินเหตุจนไปกลบเสียงไอ้หน้าตู้นู้น เปิดอยู่เนี่ยลองไปฟังดูดิเห็นป่ะได้ยินไหมล่ะก็คือเอาแค่เราได้ยินแต่จริงๆแล้วไอ้ตู้ตรงตรงนู้นน่ะมันหันออกมันไม่ได้หันเข้าขนาดนี้ไงเพราะนักร้องส่วนมากเขาร้องอยู่หลังเวที แต่ไอเนี่ยมันคือแก้สองอย่างเลยเนี่ยมันดันหันมาข้างหน้าก็เลยต้องแก้ตรงนู้นด้วย ใช่ไหมล่ะมันแต่ถ้าหันตู้ออกไปตรงนั้นมันจบเลยไม่มีปัญหาเพราะไอ้เนี่ยมันมอนิเตอร์มันจบไปแล้วแต่ทีนี้เราทะลึ่งไงเราทะลึ่งไปร้องประชันตู้เงี้ยมันไม่มีใครเขาทำกันไงเพราะปกติไอ้คู่นู้นเนี่ย มันอยู่หน้าเวทีอย่างเงี้ยเราอยู่หลังเวทีไอ้มอนิเตอร์ยิงขึ้นมา เนี่ยมอนิเตอร์มันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วไงแต่ไอ้อันนู้นเนี่ยมันแรงไงมันมาใช่ไหมล่ะเราก็ไปแก้ไอ้ตัวนู้นด้วยทีนี้เราหันไปก็จบแล้ว แค่นั้นเอง
รัฐมนตรีรัฐมนโทจำบักหำได้บอก รัฐมนตรีรัฐมนโทใจโตแล้วอย่าลืมหำปล่อยหำหัวคะแนนเฮงสวยบากเสี่ยวคนนั้นมันเคยวิ่งช่วยเหลือใครเออมีเรื่องมีราวชาวบ้านมาโวยวายทุกวันวานให้หำมาบอกนาย รัฐมนตรีรัฐมนโทหำมีเรื่องบางอย่าง รัฐมนตรีรัฐมนโทไปลุยป่าสงวนก็ชาวบ้านเขามาโวยมา
อ่ะลองก่อนครับเช็ค one two หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้มันได้เพราะว่ามันโยนขึ้นมาถ้าเราหันเนี่ยอาจจะอันตรายแต่มันก็ยังไม่หอนแต่ปกติถ้าหันแล้วมันเสียงมันเข้าไมค์แล้วไง แต่เนี่ยรอดเช็ค one two เช็ค one two โอเคตรงนี้รอดแล้ว แค่นั้นเองจบ